สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ว้าว จะไปไหนนี่ ขนของเต็มรถจะไปไหนเนาะ ภาษา
ฮะ
สิไปสิเล
ว่าสิย้ายครัว
ง่ายขั้วและบ่
มันมาทำไม
โอ้ เนี่ยค่ะขนของขึ้นไปเต็มรถ ย้ายสำนักงานบ่สิไปเฮ็ดสิเลอบัดนี้
กูละเขาข้อขับปลากูละ
อ้าวเข้าโคกเข้าป่านะ เอฟ ซี ย้ายสำนักงานแล้วนะคะ ไปไปไป คือเสร็จแล้วเนาะตรงนี้นะคะ สนามบาสน้องน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อนะคะ ไปทำงานตรงไหนไม่ได้ยังไม่รู้เลยนะคะ ไปแล้วโอ้ยดอก ลมพัดเย็นๆใบไม้ร่วงนะคะ ดอกไม้ก็ ผลิดอกออกใบนะคะ
โอ้ยแอบกันสองคนเนาะ
ก็ก็คิดว่าเขาดูอะไรกัน โอ
แจ้ง้ข่าวว่าป้าขอสายด่วนมา
ฮะ
โอ้ยอย่าแอบสองคนแม่
ไม่ได้แอบเขาเดินผ่านพอดีทำงานก็เลยเรียก ย่าบอกว่าเห็นแพรวก็ให้เรียกด่วนเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อน
อ่า องค์ใหญ่ก็อยู่วะเอาแล้วอันนี้เชื่อมก็ต้องถอดปลอกออกแล้วมัน
เคยจะว่าเมื่อเช้านี้ป้าที่บ้านไปถ่ายก็ว่าถ้าเอาองค์ใหญ่ก็ต้องไปทำปอกลอกใหม่
ใช่ค่ะ
ต้องแกะใหม่ทำวงใหญ่กว่า
ได้
เอฟซีทุกท่าน
นี้
เอาสูงกว่านี้เนาะ
อืม
ต้องถามป้าว่าเอาสูงจากเมตร
อืม
เราจะถ่ายไหมตอนที่แพรคุยกับป้าเนี่ย
ไม่ถ่ายอ่า stop ไป
เออนั่นแหละ
มาค่ะเราก็กินข้าวแล้วก็มาทำความสะอาดศาลานะคะ เพราะว่าแม่ดายังไม่ได้ทำนะคะ ตอนเช้าก็โน่นละค่ะเก็บกวาดอยู่ทางโน้นนะคะ นี่นะคะ ผ้าทำความสะอาดนะอันนี้อันนี้แบบอันนี้แบบของลุงซื้อมานะแม่ดาก็เลย เก็บมาใช้ทำความสะอาดนี่แหละค่ะ ผ้านี้ใช้ดีคือทำความสะอาดง่ายแล้วก็ ซักก็ไม่เลอะนะคะสีอันนี้เขาโดนสีนะมันก็เลยเลอะ คือมันพอดีพอดีนะคะสี ที่คุณแม่ส่งมาให้นั้นมันมันเล็กไปค่ะ เดี๋ยวนะ ที่คุณแม่ส่งมา ที่คุณแม่พกาส่งมาให้ทำความสะอาดนะ มันดูผืนเล็กไปเนาะ มันดูผืนเล็กไปนิดนึง แต่ก็ทำได้อยู่นะแต่ว่ามันมันเล็กไปนิดนึงแต่ว่าถ้าผืนนี้มันพอดีนะ ถ้าผืนขนาดนี้มันพอดีค่ะสี่เหลี่ยมเหมือนผ้าเช็ดหน้าเนาะ มันทำความสะอาด ได้พอดีเลย แล้วก็เหมาะมือไม่ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป อันนี้ก็คือแค่ปัดฝุ่น อย่างเดียว แม่ดาก็ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เลอะเนาะ หน้าแล้งมันไม่ได้เลอะเหมือนหน้าฝน ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็มาคอยเช็ดน้ำให้มันแห้ง เพราะมันจะมีน้ำฝน จ้ะเสร็จแล้ว ก็อีกหลังนึง มันแดดร้อนเกินไปเดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนเดี๋ยวมันก็ดับแล้วนี่ เนาะ เดี๋ยวมันก็ดับอ้าว ใครล่ะ มันไม่เลอะนะ เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวหน้าจอดับไปแล้วมั้ง แดดร้อน